สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับวันอังคารที่ 1 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ให้หัวข้อว่าบิ๊กตู่ต้องทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไป เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาเนี่ยได้ออกหนังสือเรียกประชุมรัฐสภาในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ จะมีวาระในการประชุม2วาระซึ่งเป็นวาระสำคัญคือวาระที่ 1 การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี และก็วาระที่ 2 การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน รัฐสภาสามารถดำเนินการตามวาระแรกคือการเลือกนายกรัฐมนตรีได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่ารับคำร้องและมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปเนี่ย ก็จะต้องหยิบยกเอาวาระที่2ขึ้นมาพิจารณา มีนักวิชาการนักวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ยเขามองกันว่าในวันที่ 4 สิงหาคมเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วครับ เพราะว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันยังมีอีกเยอะนะครับ เหมือนกับปรากฏการณ์เอลนิโญคือสภาพอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงและก็ลากยาวไปจนถึงปีหน้านั่นแหละครับ ส่วนนายทักษิณชินวัตรซึ่งหลบหนีคดีอาญาแผ่นดินและประกาศว่าจะกลับไทยวันที่ 10 สิงหาคมนี้ก็จะไม่ได้กลับเช่นเดียวกัน ไม่ได้เป็นความผิดของนายทักษิณนะครับที่บอกว่าจะกลับวันที่ 10 สิงหาเพราะว่านายทักษิณเนี่ยไม่เคยพูดเลยว่าพ.ศ.อะไร ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นย่อมหมายความว่าอาจจะกลับปีหน้าวันที่ 10 หรือว่าอีก 10 ปีข้างหน้าหรือไม่กลับมาเลยก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมที่จัดการชุมนุมในกรุงเทพช่วงวันหยุดดูเหมือนไม่ได้มีพลังอะไรมากมายสักเท่าไหร่นัก ก็แค่สนุกสนานแค่เฮฮาปาร์ตี้บางกลุ่มก็เน้นด้านโซเชียลมีเดียเป็นหลักบางรายก็พลาดไปถูกดำเนินคดีให้เป็นตัวอย่างเดือดร้อนกันทั้งครอบครัวซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นฝ่ายที่อยากจะได้นายกรัฐมนตรีโดยเร็วและก็มองว่าถ้าไม่ได้นายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยเศรษฐกิจจะทรุดข้าวยากหมากแพงขาดความเป็นประชาธิปไตย ซึ่งต่างจากความเห็นของเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เศรษฐพุทธมองว่าอย่างนี้นะครับ เศรษฐกิจไทยในปี 2566 เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากสักเท่าไหร่นัก ยังมีศักยภาพในการขยายตัวได้ในระดับร้อยละ 3 ถึงร้อยละ 4 ความไม่แน่นอนเรื่องรัฐบาลใครจะมาเมื่อไหร่จะไม่กระทบกับภาพรวมของเศรษฐกิจในปีนี้นะครับ น้ำหนักและคำพูดของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยย่อมมีเหนือกว่าน้ำลายของนักการเมืองอยู่แล้วที่ผิดหวังในการเข้าควบคุมอำนาจรัฐซึ่งพยายามจะข่มขู่ตลอดเวลาว่าถ้าไม่มีรัฐบาลใหม่เศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ความจริงเนี่ยได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไทยของเราเนี่ยแข็งแกร่งเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ในเมื่อรัฐสภายังเฟ้นหาตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไม่ได้ ก็ย่อมหมายความว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันมีอำนาจเต็มในการบริหารราชการแผ่นดินแม้กระทั่งเรื่องการประกาศกฎอัยการศึกก็ทำได้นะครับ จนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั่นแหละครับ แต่ดูเหมือนว่าในการประชุมครม.แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยงานใหม่ๆจะออกมาน้อยมากเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ต้องการจะให้รัฐบาลใหม่เนี่ยเข้ามาทำรวมทั้งจะทำอะไรก็ต้องขออนุญาตกกต.ด้วย ซึ่งมองว่าเรื่องการขออนุญาตจากกกต.เนี่ยไม่จำเป็นแล้วครับเพราะว่าการเลือกตั้งมันจบไปแล้วนะครับและยังไม่รู้ว่าจะได้นายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ควรจะลุยงานต่อเหมือนตอนที่ยึดอำนาจใหม่ๆมาพร้อมกับเพลงเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนั่นแหละครับ ขณะนี้เวลาของพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังไม่หมดนะครับยังเหลืออีกยาวนานเลยควรจะใช้เวลาส่วนนี้ให้เต็มที่ไปเลยครับ อย่างน้อยๆก็ควรจะปล่อยโครงการคนละครึ่งให้ประชาชนอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อช่วยการกระตุ้นเศรษฐกิจยังทำได้เลยนะครับ หรือว่าจะตระเวนออกไปพบปะกับพี่น้องประชาชนเหมือนกับเมื่อก่อนไปตรวจราชการต่างจังหวัดก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่ใช่หรอครับ